ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของพ่อเซียนเพ็งต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อวันพุธเนาะพี่น้องเนาะวันพุธที่สิบเอ็ดธันวาคมหกเจ็ด ลาวพัฒนาออก เก้าสามเก้า สามหนึ่งแปด ครับเด็กล่างก็ออกเก้าสามนะพี่น้องเนาะ ครับของพ่อเซียนเพ็งงวดที่ผ่านมาก็หลุดนะพี่น้อง นะครับวันพุธที่สิบเอ็ดธันวาคมสองห้าหกเจ็ดลาวพัฒนาพ่อเซียนเพ็ง บนล่างวิ่งรูดเจ็ดกับสอง เจ็ดกับสองกับบ่มาจักตัวนะพี่น้องเนาะ ครับชุดวิ่นเพิ่น แปดกับเก้า นะครับ แปดกับเก้าก็หลุดเนาะพี่น้องเนาะบ่มีเก้าสามบ่มีหนึ่งแปดมีตัวสองแปด นะครับ อ้าวบ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะมีเขามีหลุดนะครับบ่ว่าครูบาอาจารย์ใดเนาะพี่น้องเนาะ ครับวันนี้พ่อแต้มพามาติดตามต่ออีกนะครับ ไปเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ชัดเจนบ่พี่น้อง
โอ้กูก็งึดว่าเขาส่งสิ่งมากเลยค่ะมันเป็นเฮียนเหรอ สีม่วงอยากออก มาเป็นแสน
ครับ ลาวพัฒนาพ่อเซียนเพ็ง บนล่างวิ่งรูด ครับศูนย์กับสองพี่น้อง ครับชุดวินนะพี่น้องเด้อ หนึ่งสามสี่ หก เจ็ดเก้า ครับ ครับเอามาจับคู่เด้อพี่น้องเด้อ งวดนี้บ่มีเด่นมีร่องนะพี่น้องเด้อ ศูนย์ ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์สองนะครับ สองสี่ สองหก สองเจ็ด สองเก้านะครับ ครับส่วนตัวเน้นเลยพี่น้อง ศูนย์สี่ สองสี่ สองเก้านะครับ ครับชัดเจนนะพี่น้องเนาะ ครับ หกหางเจ็ดหางพี่น้อง ครับพ่อแต้มก็ใช้เบิ้งพี่น้องเด้อ พอเพิ่นส่งมาให้นะครับ ครับพ่อเซียนเพ็งนะพี่น้องเนาะลาวพัฒนา สิบสามทับสิบสองทับหกเจ็ด สองตัวเด่นรูดโซนศูนย์กับสอง ครับชุดวิ่งหนึ่งสามสี่หกเจ็ดเก้า จับคู่ศูนย์สามศูนย์สี่ ศูนย์สอง สองสี่สองหกสองเจ็ดสองเก้า ครับเน้นศูนย์สี่สองสี่สองเก้านะพี่น้องเนาะ ครับ ข้าพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อเซียนเพ็งเนาะครับเนาะ ครับที่ได้ส่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนามาให้พ่อแต้ม ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน เอาชอบก็จัดขัดก็ผ่านได้พี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ ครับฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรคอยเข่าคอยแตกปังๆครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาอย่าลืมพี่น้องเขามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มน้ำแดงเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจ ให้พ่อแต้มนำนะครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอทุกคนโชคๆมันๆเฮงๆรวยๆกันทุกคนเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม